วู้ดบอลอาวุโสที่เคารพทุกท่านครับ ผมก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ ตอนแนะนำตรงนี้คงไม่ไม่ถึงสองนาทีนะครับยังไม่คิดเวลานะครับ ครับ อันดับแรกต้องขอขอบคุณ น้องใหญ่นะครับที่นำเสนอ ให้ผมเข้ามารับใช้ตรงนี้ ผมเองนะครับชื่อว่านันทชาติหานรงค์ พื้นเพเป็นคนพัทลุงครับ แล้วก็ เล่นกีฬามาตลอดตั้งแต่เรียนมัธยม แล้วมาเป็นเขยสงขลานะครับ ตั้งรกรากที่นาทวี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ถือว่าเลือดสงขลาก็เข้มข้น ไม่น้อยกว่าเลือด พัทลุงนะครับ ส่วนประวัติการทำงานนะครับ ผม ทำงานธกสนะครับซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลายบรรจุทำงานมาหลายจังหวัด แต่มาอยู่สงขลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็ปีที่แต่งงานนะครับ แล้วก็มีการเลื่อนตำแหน่งไปเรื่อย ภาคใต้เกือบทุกจังหวัดนะครับผมปฏิบัติหน้าที่มาแล้ว เป็นผู้จัดการสาขาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ก็หลายปีทีเดียว ถามว่า พนักงานธกสหรือพนักงานแบงก์นี่ครับทุกคนทำงานด้วยความโปร่งใส ละเอียดรอบคอบนะครับ เม็ดเงินแค่ห้าสิบสตางค์ก็แบงก์ไล่ออกนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องความละเอียดรอบคอบ ความโปร่งใสเนี่ย ความเป็นผู้บริหารแบงก์ผมเชื่อว่า น่าจะการันตีได้นะครับ ส่วนเรื่องกีฬาวู้ดบอลนะครับผมได้ เข้ามาเป็นสมาชิกชมรมรักสงขลา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ความสามัคคี ทำงานด้วยความโปร่งใส เพื่อชาววู้ดบอลสงขลา ให้เป็นหนึ่งให้ได้ นะครับให้เป็นหนึ่งให้ได้เมื่อผมมีวิสัยทัศน์ผมก็มีเป้าหมายนะครับเป้าหมายผมเน้นไว้ว่าปีที่ผมดำรงตำแหน่ง นะครับ เมื่อมีเป้าหมาย เราก็มีวิธีการในการทำงานนะครับมีนโยบายในการทำงาน ซึ่งผมเน้นไว้ว่าหนึ่งนะครับ อาจจะทำงานด้วยความโปร่งใส เชื่อถือตรวจสอบได้ ทำงานด้วยความโปร่งใสครับเราต้องอาศัยระเบียบข้อบังคับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ระเบียบ ของชมรมวู้ดบอลอาวุโสสงขลายังไม่มีเลย นะครับมีแต่ข้อบังคับ ข้อบังคับฉบับนี้เนี่ย ได้ร่างว่าสมัยคุณสุขสำราญลันเพชร เป็นประธาน และจำได้ว่าอาจารย์เปรนะครับเป็นผู้ร่างข้อบังคับฉบับนี้ และตั้งแต่ ร่างเมื่อปีสองพันห้าร้อย และผมดูว่าหลายประเด็นอาจจะต้องมีการแก้ไขกันบ้างเพื่อให้การทำงานของคณะกรรมการชุดใหม่ เดินไปได้ตามวัตถุประสงค์ที่ข้อบังคับกำหนดไว้ นะครับ ระเบียบ โดยเฉพาะระเบียบว่าด้วยการเงินนะครับเป็นปัจจัยหลักในการทำงาน ที่ผ่านมายังไม่มีระเบียบนะครับวันนั้นเราจำเป็นต้องร่างระเบียบ เพื่อให้คณะทำงานเป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพราะตามข้อบังคับที่ผ่านมาเนี่ย การเงินนี่บอกว่าให้ขึ้นอยู่กับคณะพัทลุงครับได้ที่หนึ่ง ตามอัศวเดชอัศวเดชดูคนพัทลุงมีนักกีฬาแค่สิบสองคนครับพัทลุง ผู้ชายสิบคนผู้หญิงสองคน เขาได้ที่หนึ่งครับ แสดงว่า เราอาจจะต้อง ต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนกันบ้าง เรามาพูดถึงนักกีฬาของเรานะครับไล่แต่ละชมรมเลย ชมรมอำเภอเมืองสิงหนครคุณสราชิตมือหนึ่ง ชมรม เทศบาลสิงหนคร คุณสากลมือหนึ่ง มาหาดใหญ่คุณไพรัก มือหนึ่งของสวนสาธารณะ เทศบาลคุณอัศวเดชก็มือหนึ่ง มานามอม คุณจบ มือหนึ่ง ไปทุ่งขมิ้นปีโรด อะไรหลายๆคนก็มือหนึ่งไปนาวีคุณจีรศักดิ์ของเราก็มือหนึ่ง แล้วนักวันนี้มีฉลองใจดาวรุ่งดวงใหม่ ของมือหนึ่ง ไปอะไรรองหลังก็มีฝีมือทั้งนั้นนะครับแต่ทำไมอะครับ เราไม่ได้รางวัลหนึ่งถึงห้าเลยที่ตรัง เราได้รางวัลบุคคลนิดหน่อยแค่สองคน เพราะนั้นฝากให้ทุกคนคิด เป็นเพราะว่าการบริหารจัดการใช่หรือไม่ หรือว่าอะไรเอ่ยเพราะนั้นเราต้องหาปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วก็มาแก้ ถ้าเราแก้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าไม่ถึงสี่ปีแล้วหรอก ถ้าผมได้เป็นประธานนะครับภายในหนึ่งปีหรือสองปี เราต้องทำที่หนึ่งให้ได้ ในภาคใต้ หลังจากนั้นก็ไประดับประเทศ นะครับ คนเรามีศักยภาพ บุคลากรเรามีแต่ว่าเราขาดตรงไหนอย่างไรฝากให้ทุกท่านช่วยกันคิดผมไม่แน่ใจว่าผม <laughs> ผมใช้เวลามากเลยครับแล้ววิธีทำที่ข้อสุดท้ายครับจะให้ทุกคนมีส่วนร่วม ให้ทุกคนเรามีส่วนร่วม รับฟังความคิดเห็นของทุกๆคนนะครับเพราะฉะนั้นขอขอฝากให้ทุกท่าน ช่วยพิจารณาด้วย ก่อนจะจบประเด็นนิดหนึ่งมีประเด็นติดใจอยู่นิดหนึ่งว่า ผมเองอย่างที่เรียนนะครับผมทำงานธกส ไม่มีบำนาญแต่มีบำเหน็จ เมียผมเป็นข้าราชการครู มีบำนาญเดือนก็หลายตังค์ ผมมีลูกสาวทำงานธกส ลูกสาวมีร้านยาขายยาที่นาทวีผมมีสวนยางผมมีสวนปาล์มเพราะฉะนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายท่านไม่ต้องกลัวหรอกครับ ว่าผมจะเล็กๆน้อยๆจะเบิกค่าใช้จ่ายจากชมรม นะครับ และผมเป็นพนักงานแบงค์ เรื่องเบิกค่าใช้จ่ายถ้าไม่มีระเบียบไม่มีข้อบังคับไม่มีวิบัติผมจะไม่ทำเด็ดขาดครับขอบคุณครับ
คนที่แล้วก็สอก็อยู่ที่ประชุมนี้นะคะตอนนี้เราเช็คคนที่มารายงานตัวแล้วนะคะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดคน นะคะที่รายงานตัวแล้วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคนแต่อาจจะมี สมาชิกที่มาแต่ไม่ได้มาลงชื่อตรงนี้เดี๋ยวแจ้งกับน้องสากลได้นะคะ ทีนี้เพื่อให้เป็นไปอย่างมีระเบียบรวดเร็วนะคะเราอยากให้เลือกเป็นคือให้ออกมาเป็นชมรมตามรายชื่อนี้มันหนึ่งสะดวกเช็คง่าย แล้วคนอื่นนี่อยู่ตรงนี้เลยเหรอคนอื่นนั่งอยู่ตรงนี้เหรอ เออคนอื่นก็อยู่นี้ อยู่ในความสงบนะคะตอนนี้ทุกคนมีเบอร์อยู่ในใจแล้วมีสองเบอร์นะ
ที่สองนะครับ ดี สองครับ ดี หนึ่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 งครับ ดี สอง
ช้าๆครับช้าๆให้สัมพันธ์กับคนขีดด้วย
ดี สอง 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 ดี หนึ่งภาษาไทยนะครับได้ครับ ดี สอง ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สอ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 งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สอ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 งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีสอง
สองครับ
ดีหนึ่ง
หนึ่งครับ
โทษทีครับแบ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 บนี้ได้นะ ท่านประธานครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับแบบแบบนี้ได้นะ ได้นะ สองครับ สองครับ ดีหนึ่งครับ มันเป็นเลขสามด้วย ไม่รู้นะท่านประธานพิจารณาเองครับ มัน
ผมตัดสินนะครับ
อ่า
ผมตัดสินนะครับ เป็นบัตรเสียครับ
ครับเสีย ดีสองครับ
เออถ้าอีได้เหล็กร้องไงนะอีได้เหล็กร้องอ่ะ
ดีสองครับ
อืม อืม อืมก็ตั้งใจ
ได้ได้ได้ ดีสองครับ จากคนแก่เขียน ดีสองครับ ดีหนึ่งครับ ดีสองครับผู้สูงอายุ นี่ก็คล้ายๆกันครับดีสองครับ ดีหนึ่งครับ ดีสองครับ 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 ครับ
สองครับ
ดีหนึ่งนะครับนี่ชัดไหมครับดีหนึ่ง นะครับภาษาไทยครับ
หนึ่งครับ
ดีหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ดีสองครับ
สองครับ
ดีหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ดีสองครับ
สอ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 งครับ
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 ดีหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ดีหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ดีหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ดีสองครับ
สองครับ
ดีสองครับ
สองครับ
ที่สองครับ
นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นต้อง ขอขอบคุณ สมาชิก ทุกๆท่านนะครับ ที่ ไว้วางใจกับผมในวันนี้ และผม ยินดีนะครับยินดีที่จะปฏิบัติ นำนาวาชมรมอาวุโสสงขลา ไปให้ถึงจุดหมายปลายทางที่ ที่ได้เขียนวิสัยทัศน์ไปเมื่อกี้ว่าเป้าหมาย ต้องนำทีม วูดบอลอาวุโสสงขลา ทั้งหญิงทั้งชายนะครับ ให้เป็นที่หนึ่งของ อย่างน้อยภาคใต้บ้านเราก่อนนะครับ ขอบคุณครับ และต้องขอขอบคุณนะครับ ชมรมรักสงขลา โดยเฉพาะพี่โรจน์นะครับ ได้ก่อตั้งชมรมรักสงขลาขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้ สร้างจิตวิญญาณให้กับนักกีฬาวูดบอลสงขลาได้พัฒนาฝีมือ นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามณวันนี้นะครับเรามีนักกีฬาไม่ว่าจะอาวุโส ไม่ว่าจะเป็นทั่วไปนะครับ สร้างชื่อเสียงให้สงขลา เป็นที่เกขามของทุกๆจังหวัด นะครับ แต่ว่าสงขลาเนี่ย มันมันเหมือนกับคนศาสตร์นะครับ ผมจำได้กีฬาวูดบอลนี่เป็นกีฬาใหม่ เพิ่งเกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาไม่เกินหกปีไม่เกินเจ็ดปี และนักกีฬาส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสมาชิกของชมรม รักสงขลา และก็เป็นสมาชิกของชมรมอาวุโสสงขลา ชมรมอาวุโสสงขลานี่เราถือว่า เรามาต่อยอดต่อยอดจากรักสงขลา เพราะรักสงขลาได้ก่อตั้งขึ้นมา เรามาต่อยอด เพราะนั้นการต่อยอด ถ้าการบริหารจัดการดีๆนักกีฬาทุกคนให้ความร่วมมือ ผมเชื่อว่า เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ คงไม่ถึงสองปีแล้วครับอาจจะเป็นปีนี้ก็ได้เราได้ที่หนึ่งในภาคใต้ก็เป็นได้ครับ นะครับ ขึ้นอยู่กับทุกๆท่าน ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการ ขึ้นอยู่กับนักกีฬา นักกีฬาเราต้องเสียสละ เล็กๆน้อยๆเราอนุโลมนะครับถ้าเราทุกคนเสียสละผมเชื่อว่าเราทำได้ อย่างที่ผมเรียนตอนแรกว่า นักวันนี้นะครับ ยกตัวอย่างผู้ชาย ทีม เอ นะครับมือหนึ่งคุณชก มือสองคุณไปรัต มือสาม คุณธีรศักดิ์ มือสี่คุณสละจิตอยู่ไหนสละจิตอยู่ไหนครับ สละจิต มือห้าฉลองชัยมือหกอาจารย์สุรศักดิ์เห็นไหมหกคนนี้ก็ ผมเชื่อว่าไม่มีใครสู้หกคนนี้ได้ ถ้าเรารวมทีมกันให้ได้ทุกคนมีความมุ่งมั่น ทุกคนเสียสละ ทีมบีอีกมีใครครับอัศวเดชสากล วิโรจน์ เยอะแยะครับนักกีฬาเราเยอะทีมบีก็ไม่น้อยหน้าจากทีมเอถ้าเราจัดการตรงนี้ได้ เพราะนั้นผมยินดีนะครับยินดีที่เข้ามา ทำหน้าที่ตรงนี้ และก็จะ แต่งตั้ง คณะกรรมการ
ก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับ พี่นันทชาตินะด้วยวัยอาวุโสนี่แกเป็นพี่ระดับพี่ผม เพราะว่า แกก็มีประสบการณ์ในเรื่องการดำเนินชีวิตมามากกว่าผมเพราะอายุมากกว่านะประมาณนั้น ก็ ผมขอแสดงความยินดีกับประธานคนใหม่และคิดว่า ชมรมวู้ดบอลอาวุโสจะพัฒนาก้าวหน้าต่อต่อไปได้ จริงๆการที่ผลออกมาอย่างนี้นี่ผม ยินดีนะดีใจด้วยในส่วนตัวนะเพราะว่าหนึ่งเราได้รู้ว่าที่ทำมาที่ทำงานมาเนี่ย เราเห็นความสำคัญประมาณไหนนะ ถ้าระดับได้ระดับนี้ก็ถือว่าเรายังต้องพัฒนาต่อไปหรือว่าอาจจะต้อง เอ่อให้ความร่วมมือกับคนต่อไปได้ไม่มีปัญหานะทุกคนยังทำงานร่วมกันได้ปกตินะ การเลือกตั้งในครั้งนี้ บริสุทธิ์ยุติธรรม แต่ ผมไม่ได้เป็นนักการเมืองที่ต้องไปเจาะลึกในชมรมต่างๆผมก็อยู่เฉยๆก็ได้ประมาณนี้ก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกเสียงที่ ให้ความสำคัญแล้วนะเพราะว่าถ้านักการเมืองก็ต้องไปเจาะลึกเหมือนกับว่าที่สสประทุษปนั้นผมว่าไม่เอาอย่างนั้น คนที่สมหวังมากที่สุดก็คือคนที่บ้าน เพราะว่าตั้งแต่สมัยแรกเนาะอย่าไปรับตำแหน่งประธานอะไรเลยนะประมาณนี้แต่ด้วยความเกรงใจนะด้วยความเกรงใจก็เลยช่วยประคองไว้ นะประคองไว้ให้ชมรมเดินหน้าต่อ นะ